อัปเดตฟีเจอร์กะการขายจาก POSPOS ช่วยให้ร้านค้าสามารถทราบข้อมูลกะการขายแบบปกติ และกะการขายแบบข้ามวันของพนักงานได้อย่างละเอียด รวมถึงข้อมูลเปิดปิดการขายของพนักงานในแต่ละกะการขายได้อย่างง่ายดายจะมีวิธีการเปิดการใช้งานอย่างไรไปดูกันเลย อันดับแรกให้เข้ามาที่หน้าร้าน POSPOS จากนั้นเข้ามาที่เมนูตั้งค่า เลือกกะการขาย กดเปิดกะการขายและกะการขายข้ามวัน เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลย ต่อมาให้พนักงานทำการเข้ากะการขายโดยมาที่หน้าขาย ระบุเงินในลิ้นชักเพื่อเปิดกะการขาย จากนั้นทำการขายสินค้าได้ตามปกติ เมื่อทำการขายสินค้าในรอบกะของตัวเองเสร็จแล้ว ให้ทำการปิดกะการขาย พร้อมระบุจำนวนเงินในลิ้นชัก จากนั้นเข้ามาดูข้อมูลที่เมนูกะการขาย จะเห็นข้อมูลดังนี้ รหัส ชื่อตำแหน่งพนักงาน ชื่อพนักงาน วันเวลาในการเข้าออกกะการทำงาน รอบกะการเข้างาน จำนวนเงินที่ระบุในลิ้นชัก เงินเข้าออกลิ้นชัก ช่องสรุป และยอดขายทั้งหมดของพนักงานแต่ละคน ข้อมูลเหล่านี้จะทำให้ร้านค้าสามารถป้องกันการทุจริตของพนักงานภายในร้านได้อย่างง่ายดายและช่วยเช็คยอดขายในแต่ละวันได้อย่างแม่นยำอีกด้วย ร้านค้าใดสนใจใช้งานฟีเจอร์กะการขาย หรือต้องการขอคำปรึกษากับทางทีมงาน POSPOS สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ